สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องตารุ Channel นะครับมาพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายในโรงเรียนที่ทางฝั่งไทยนะครับแต่เป็นโรงเรียนที่คนลาวนะครับนำลูกมาเรียนที่โรงเรียนทางฝั่งไทยนะครับว่าเป็นบรรยากาศอย่างไรบรรยากาศในห้องเรียนอุปกรณ์การเรียนครบหรือไม่เรียนฟรีหรือไม่วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศห้องเรียนที่โรงเรียนทางฝั่งไทยแต่เป็นนักเรียนลาวส่วนมากนะครับที่ไปเรียนนะครับหรือว่าพ่อแม่ทางฝั่งลาวนะครับหรือว่าพ่อแม่คนลาวนะครับนำบุตรหลานนะครับไปเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้โอเคนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูบรรยากาศโรงเรียนที่คนลาวมาเรียนกันที่ฝั่งไทยก็อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยโอเคไปชมบรรยากาศห้องเรียนบรรยากาศรอบโรงเรียนทางฝั่งไทยหรือว่าโรงเรียนไทยแต่เป็น เด็กนักเรียนที่จากฝั่งลาวมาเรียนกันนะครับว่าเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ
โรงเรียนบ้านหนองแก้มซ้ำนะฮะที่ เคยเว้านะพี่น้องในคลิปที่ คนลาวมาเรียน แถวนี้คนลาวจะเฮ็ดงานหลายนะส่วนมากจะเลี้ยงไก่ ในโรงเรียนที่เขาเอาลูกมาเรียน มีนักเรียนทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดคน บรรยากาศโรงเรียน ทหารมา มอบอุปกรณ์การเรียน ขนมพวก ชุดนักเรียนและก็รองเท้า บรรยากาศดีเนาะเพราะว่ามันจะอยู่แถวแถวเขา ให้จะให้ชมโรงเรียน โรงเรียนก็สะอาดดีนะ สะอาดเลยแหละน่าน่าเรียนน่าอยู่ดี เดี๋ยวจะพา เบิ่ง ถือว่า โรงเรียนก็อาจจะเก่าเนาะเป็นโรงเรียน อาจจะเป็นโรงเรียนเก่าแก่เนี่ย แต่ว่าสะอาด สะอาดได้แหละ โรงเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ปีที่ห้าพี่น้อง พาหลานมา วันนี้หยุดงาน นี่ห้องหนึ่งก็จะมีประมาณ หาหกคนเนาะแต่ว่าเครื่องเรียนเนี่ยที่ว่ามีครบ มีจอ คอม ถือว่าเครื่องดีดีหลาย ซึ่งบ้านเราบ่ค่อยมีแบบนี้ นี่ มีทุกห้องเลย ถือว่าสื่อการเรียนการสอนที่ว่า มีมาตรฐานเนาะ มีกล้องวงจรปิดมีพัดลม เขาบอกว่าถ้าบ่มี นักเรียนคนลาวมาเรียนเนี่ยเขาอาจจะได้ยุบเพราะว่าคนลาวมาเรียนหลายเนาะลูกลูกคนลาว เนี่ยมาเรียนหลายต่อไปอาจจะได้ยุบเพราะว่ามันบ่มีคน เห็นคนแวบๆ บรรยากาศ บรรยากาศดีดีเนาะ อ๋อนี่จะเป็นทางลง ในบรรยากาศโดยรอบต้นคูนเยอะ โรงเรียนนี่ปลูกแต่ต้นคูนเนาะ บรรยากาศร่มรื่นดี บ่อนอาจจะเป็นบ่อนที่เขาจัดกิจกรรม มอบ สิ่งของให้นักเรียนเด็กๆน้อย
ปีหน้าขึ้นเหนือนะขึ้นดอยนะครับปีหน้าตามนะตามนะ อ่าเด็กๆตอนนี้ได้อะไรกันบ้างเนี่ยโอ้ ม่วนม่วน
ดีนะ
พี่ทหารขยะ
ดีกว่าบ้านเฮาหลาย
มีไหมมีถังขยะไหมน้อง
มีทหารมามอบจะมามอบบ่อยๆในโรงเรียนเนี่ย ทหารเพิ่นมามอบให้บ่อยเนาะเดี๋ยวจะมีโครงการนั้นโครงการนี้ลงมาบ่อย มอบอุปกรณ์ให้ มาสร้างห้องน้ำมาสร้างแท็งน้ำ ตลอดเลย เด็กน้อยก็จะดีใจเนาะได้ของเนาะ เสียแต่คนเรียนบ่ค่อยหลาย โรงเรียนบ้านหนองแก้มซ้ำ
น้องๆได้
<laughs> นี่ อากาศดีมื้อนี้ เพราะว่าแถวนี้ต้นไม้ใหญ่มีต้นไม้ใหญ่ มันเลยบ่ร้อน รถก็เยอะแน่เนาะ รถผู้ปกครองรถทหาร
พวกเราก็เลยว่าจากจังหวัดกรุงเทพพวกเราอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ เขาก็จะไปอยู่ในกรุงเทพกันซะเยอะ เว้นว่างช่วงเวลาหนึ่งก็มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ครับ ครับ บางคนก็อยู่ชายแดนทางแม่สอด ทางเหนือทางตากเชียงใหม่ก็มานะครับ ครับ ก็มาด้วยใจกัน
มาด้วยใจกันนะครับ บางคนก็เพิ่งมาถึงเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนก็มีห้าทุ่มก็มีนะครับ แต่ทุกคนมากันด้วยใจนะครับ ก็นำของที่โรงเรียนแล้วก็หมู่บ้านและชุมชนต้องการมามอบให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แช่นะหมายถึงอาบน้ำแพมเพิร์ส
นี่บ่เด็กน้อยดิน
ก็ข้างบ้านใครบ้านตามอัตภาพของพวกเรานะครับ
อันนี้เป็นศาลา
หลังจากเสร็จที่โรงเรียนแล้วเราจะไปไหนกันต่อครับ
เข้าไปในหมู่บ้านครับ เพื่อเพื่อที่จะไปมอบวีลแชร์กับ
ศาลาเสื่อม
รวมไปถึง
เพชร
พวกข้าวสาร
หึงหรือเพชรหิงพี่น้อง
ทางชมรมของพวกเราได้ประสานกับคนในพื้นที่บอกว่ามีบางบ้านเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็มีนะต้องการอาหาร
โอ้ยอ่านบ่ค่อยเป็น
ต้องการวีลแชร์
อ่านมาแนวไหนบ่
นะครับตามอัตภาพของพวกเรานะครับ อาจจะช่วยได้
นี่นะครับก็คือบรรยากาศโรงเรียนที่ทางฝั่งไทยนะครับที่ แรงงานทางฝั่งลาวนะครับที่มาทำงานที่ประเทศไทยแล้วก็นำบุตรหลานหรือว่านำลูกนะครับมาเรียนที่โรงเรียนทางฝั่งไทยนะครับเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบพระคุณกับช่องพลบ่าวลาวนะครับ ที่ได้นำวิดีโอหรือว่าได้นำคลิปบรรยากาศที่โรงเรียนทางฝั่งไทยมาให้เราได้ชมกันโอเคนะครับหลังจากที่ผมได้ดูวิดีโอหรือว่าชมบรรยากาศห้องเรียนชมบรรยากาศในโรงเรียนของอ่ารัฐบาลนะครับที่ทางฝั่งไทยนะครับตามชายแดนนะครับซึ่งบรรยากาศโรงเรียนแบบนี้นะครับเราก็จะพบเห็นตามชายแดนนะครับที่ติดกับพรมแดนต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยกัมพูชานะครับซึ่งทางโรงเรียนที่ติดกับชายแดนนะครับก็จะเปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่เป็นชาวต่างชาตินะครับที่พ่อแม่นะครับย้ายเข้ามาทำงานหรือว่าได้มาทำงานที่ประเทศไทยนะครับก็เปิดโอกาสให้กับนักเรียนได้เข้าไปศึกษาหาความรู้หรือว่าบุตรหลานที่เดินตามพ่อแม่นะครับเข้ามา ทำงานที่ประเทศไทยนะครับก็เปิดโอกาสให้นักเรียนนะครับที่เป็นแรงงานนะครับก็เข้ามา ศึกษา ในโรงเรียนทางฝั่งไทยนะครับซึ่งหลักสูตรในการเรียนการสอนนะครับก็จะใช้เป็นภาษาไทยนะครับซึ่งผมได้ดูวิดีโอหรือว่าได้ชมภาพบรรยากาศของโรงเรียนนะครับเราก็จะเห็นบรรยากาศในโรงเรียนนะครับเป็นบรรยากาศที่ลื่นนะครับเหมาะกับการเรียนหนังสือนะครับซึ่งในห้องเรียนแต่ละห้องเรียนนะครับก็มีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่พร้อมที่จะให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้จากท่านอาจารย์หรือว่าครูอาจารย์ต่างๆนะครับที่ทางโรงเรียนมีให้หรือว่าทางโรงเรียนจัดให้นะครับซึ่ง เป็นหลักสูตรในการเรียนคือเป็นหลักสูตรภาษาไทยนะครับ คือถ้าสมมตินะครับในด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงของประเทศนะครับ เด็กที่เกิดในประเทศไทยนะครับ จะถือสัญชาติไทยนะครับ จึงมีสิทธิ์เล่าเรียนในหลักสูตรของทางรัฐบาลหรือทางประเทศไทยนะครับฟรีอายุ สิบสอง ปีนะครับ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมสามนะครับ เป็นภาควิชาบังคับที่ทางผู้ปกครองนะครับ ต้องส่งบุตรหลานนะครับ เข้ามาเรียนในโรงเรียนนะครับ ซึ่งหาก ผู้ปกครองนะครับ ไม่ส่งบุตรหลานเข้าเรียนจนถึง อนุบาลจนถึงมสามนะครับ ก็จะเป็นการที่ผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งมีกฎหมายบังคับให้กับทางผู้ปกครองนะครับจำเป็นต้องส่งบุตรหลานให้กับนักเรียน เรียนนะครับ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์นะครับ ความมั่นคงของประเทศนะครับ ที่เด็กเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ก็ถือสัญชาติไทยนะครับ จึงมีสิทธิ์เล่าเรียนและก็รับเด็กที่ติดตามพ่อแม่หรือว่าแรงงานนะครับ ที่เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ต้องมีการศึกษาเรียนรู้หรือว่าต้องให้ความรู้แก่เด็กเหล่านี้ด้วยนะครับ เมื่อย้ายจากบ้านเกิดนะครับ มาเรียนที่ประเทศไทยนะครับ ก็สามารถเรียนศึกษาหาความรู้ได้เหมือนกับเด็กไทยนะครับ แต่อาจจะเป็นการพิจารณาแต่ละโรงเรียนหรือว่าแต่ละพื้นที่นะครับ ว่ามีค่าเทอมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายในการเรียนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าสำหรับโรงเรียนที่อยู่ตามชายแดนหรือว่าโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้กับแรงงานที่เข้ามาเรียนนะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นการเรียนฟรีนะครับ เหมือนกับทางเด็กนักเรียนทางฝั่งไทยเลยนะครับ ซึ่ง จากที่ผมได้ดูวิดีโอหรือว่าได้ ชมบรรยากาศภายในโรงเรียนนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงความสำคัญของประเทศไทยนะครับ กับการให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งทาง รัฐบาลทางประเทศไทยนะครับ ก็ให้ความสำคัญในการที่ให้บุตรหลานหรือว่าเยาวชนนะครับ ต้องมีการศึกษาหาความรู้ เพราะว่าการศึกษาหาความรู้หรือว่าการเล่าเรียนนะครับ ก็คือพื้นฐานในการพัฒนาความมั่นคงของประเทศ การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ในอนาคตต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็อยากให้ทางภาครัฐนะครับ ก็อยากให้สนับสนุน แรงงานหรือว่าเด็กที่เดินทางตามพ่อแม่มาเรียนที่ประเทศไทยนะครับ อยากเข้ามาศึกษาความรู้หรือว่าเข้ามาเล่าเรียนเหมือนกับเด็กไทยนะครับ ซึ่งอยากให้เปิดโอกาสหรือว่า ทางรัฐบาลนะครับ ก็เปิดโอกาสอยู่แล้วนะครับ ผมก็อยากให้พ่อแม่นะครับที่ เข้ามาทำงานที่ทางฝั่งไทยนะครับนำบุตรหลานไปเรียนนะครับ ซึ่งทางฝั่งไทยนะครับ ก็เปิดโอกาสให้กับเด็กเหล่านี้ ได้มีโอกาสที่จะเรียนหรือว่าได้มีโอกาสที่จะ ศึกษาในระดับสูงต่อไปนะครับ และก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างไทยและก็ลาวนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในเด็ก หรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนสังคมให้กับเด็กนักเรียนเหล่านี้ไปในตัวนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็นำคลิปบรรยากาศที่โรงเรียนทางฝั่งไทยนะครับ ที่มีบุตรหลานของคนลาวนะครับ เข้ามาศึกษาหรือว่าเข้ามาเรียนกันนะครับ มาให้กับทุกคนได้ชมกัน และผมก็ต้องขอขอบพระคุณกับช่องบ่าวพลนะครับ หรือว่าช่องพลบ่าวลาวอีกครั้งนะครับ ที่ผมนำวิดีโอจากช่องเขานะครับ มาให้กับทุกคนได้ชมกัน โอเคนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังมีความคิดอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ชมบรรยากาศโรงเรียนทางฝั่งไทยนะครับ และก็มีบุตรหลานมาเรียนก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางฝั่งลาวนะครับ หรือว่าแฟนคลับที่จากฝั่งลาวนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้นะครับ มีความรู้สึกอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วก็โรงเรียนทางฝั่งลาวนะครับ มีบุตรหลานที่เป็นแรงงานหรือว่าเป็นคนไทยไปเรียนหรือไม่นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ว่าหลักสูตรเป็นอย่างไรหรือว่าภาษาที่ใช้เรียนนะครับ เป็นอย่างไรแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันสำหรับวันนี้นะครับ ช่องตารุ CHANNEL นะครับ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ